สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาบอกสูตรลัดนะคะในการทำโจทย์เกี่ยวกับการทำงานนะคะหรือโจทย์ที่เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับงานแบบนี้นะคะ ก็จะมีสูตรง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคการจำสูตรด้วยเนาะ เวลาที่เราเนี่ยตั้งใจทำงานใช่ไหมคะตั้งใจเข้ากะแบบเนี้ยเขาจะใช้คำว่าอะไรเรียกกันคะ เขาจะใช้คำว่าควงใช่ไหมควงเวรควงกักนะคะควงเวรควงกัก เราก็จะใช้คำนี้ละค่ะในการมาจำสูตรเนาะสูตรที่เราจะมาสอนในวันนี้คือให้จำว่าควงนะคะควงเขียนยังไงคะคออัว งอควงเขียนแบบนี้ใช่ไหมนะคะ แต่เราจะดัดแปลงแบบนี้ค่ะเราจะเขียนคอ วอนะคะคูณกันแล้วก็หารด้วยงอแบบนี้นะคะอย่าเขียนงองูผิดเป็นตัวอื่นนะคะแซวเล่นเนาะ พอเราได้สูตรแล้วนะคะ เราก็นำมาแทนค่าในสูตรมาดูทีละตัวนะคะคอควายคืออะไรคอควายก็คือคนนะคะคือจำนวนคน วอแหวนคืออะไรวอแหวนให้แทนเป็นเวลานะคะส่วนงองูก็คือ งานนั่นเอง จากโจทย์นะคะเขาบอกว่า คนงาน10คนสร้างบ้านจะใช้เวลา45วันเราก็แทนสูตรเลยคนงาน10คนคอคืออะไรคะ คอคือคน10คนแล้วก็เขียนเลข10ไปเนาะใช้เวลาสร้างบ้าน45วันใช่ไหมคะ สร้างบ้าน45วันวอก็คือวันแล้วก็แทนไป45แบบนี้นะคะ หารด้วยงอคืองานนะคะสร้างบ้านในโจทย์เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่ากี่หลัง มันน่าจะเป็นหลังเดียวนะคะเราก็แทนไปเป็น1เนาะแต่ถ้าในโจทย์บอกว่าสร้างบ้าน2หลังอย่างเงี้ยเราก็เขียนเป็นตัวเลขตามที่โจทย์บอกเนาะแต่ในที่นี้เขาบอกว่าสร้างบ้าน เฉยๆไม่ได้บอกว่าหลังเท่าไหร่เพื่อนๆจะเขียนก็ได้นะคะหรือว่าจะไม่เขียนก็ได้ถ้าไม่เขียนก็ตัดงอออกเนาะแต่อันนี้เขียนให้รู้สมมุติว่าสร้างบ้าน1หลังละกันอาจจะได้ไม่งงนะสร้างบ้าน1หลังนะคะ เท่ากับนะคะ มันจะมีตัวแปรอีก มันจะมีตัวแปร2อันเนาะจะเห็นว่าถ้ามีคนงานมาเพิ่มอีก8คน อันนี้ชุดแรกนะคะชุดแรกก็คือคนงาน10คนเนี่ยใช้เวลาสร้างบ้าน1หลัง45วันถ้ามีคนงานมาเพิ่ม อีก8คนจะใช้เวลาเท่าไรแล้วก็แทนสูตรเหมือนเดิมนะตรงนี้เราจะแทนสูตรเป็น8ได้ไหมคะไม่ได้นะคะอย่าลืมว่ามันมีคำว่าเพิ่มคำว่าเพิ่มก็หมายความว่ารับเพิ่มมาอีก8คนก็จาก10คนเป็น8คนก็กลายเป็น18คนถูกไหมคะ จะใช้เวลาเท่าไรนะคะ จะใช้เวลาเท่าไร เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เราต้องหา เราก็ติดตัวแปรไว้เนาะจำนวนบ้านที่สร้างก็คือกี่หลังคะ1หลังอ่ะแบบนี้ จากนั้นทำไงคะ เราก็ทำการแก้สมการนะคะ เพื่อหาคำตอบอ่ะเทคนิคการแก้สมการเคยสอนไปแล้วนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะอันนี้ก็มาคูณกันเลย 45 คูณ 10 ก็เป็น 450 ถูกไหม เท่ากับ 18 คูณด้วยวคราวนี้เราอยากรู้แค่เวลาถูกไหมคะ เราก็ย้าย 18 มาหาร ก็เป็น 450 หารด้วย 18 ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 25 วันนะคะ ก็จะได้คำตอบอยู่ 25 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเนี่ยรับคนมาเพิ่มอีก 8 คนนะคะ ระยะเวลาในการทำงานก็จะลดน้อยลงใช่ไหม จาก 45 วันก็จะลดเหลือ 25 วันนั่นเองเนาะ จริงๆอะค่ะ โจทย์คนกับงานแบบนี้สามารถใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะคะ หากใครถนัดวิธีแบบนั้นก็สามารถใช้วิธีนั้นก็ได้เนาะ โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผกผันนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ เคยทำสอนอยู่เนาะว่าโจทย์แนวนี้ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คิดอย่างไรนะคะ หรือใครถนัดที่จะแทนสูตรนะคะ ก็จำง่ายๆเลยจำว่าควง นึกถึงงาน นึกถึงการควงงาน การควงกะนะคะ แล้วเราก็เอามาเขียนเป็นสูตรคอวหารด้วยงอแบบนี้ แล้วก็แทนค่านะคะ แทนค่าแบบนี้ แล้วก็แก้สมการเนาะ ไม่ยากนะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย